เราจะวิเคราะห์แบบคนแบบจริงจังอ่ะคือแบบไม่ติดฮาผมเตือนเลยทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะครับว่าผมเขียนไว้ว่ารายการนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า
อา
80 ปีนะครับต้องมีเด็กมาแนะนำนะครับรายการนี้มันก็เลยต้องจริงจังนิดนึงอ่ะคือทุกคนต้องเข้าใจเวลาผมพูดอะไรไปมันคือเป็นเรื่องจริง
ใช่ อา
100% ไม่มีเล่นมุกอะไรเพราะฉะนั้นเวลาพูดเนี่ยมันอาจจะมีคำที่บางคนน่ะไม่พอใจได้แต่ย้ำนะครับว่านี่คือการวิเคราะห์จริงๆซึ่งเป็นกลางพวกเราเป็นกลางนะครับพวกเราไม่ได้เชียร์ทีมไหนในโลกเลยไม่ได้เชียร์เลยแน่นอนพวกเราเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ
อืม แน่นอน อืม แน่นอน ครับ ขึ้นบวกกับว่าบาเยิร์นเนี่ยผมว่าอ่อนกำลังลงเพราะผมรู้สึกว่าแพ้บาร์ซ่าเนี่ยคือคุณติด buff พลังคุณแพ้ทีมที่เก่งที่สุดในโลกอ่ะเออแล้วคุณจะ down ทีมตัวเองลงหมดเลยบาเยิร์นแม่งเสียตรงนี้ผมว่านะคอมพานีก็คือแบบเก่งแหละแต่ว่าพอแพ้บาร์ซ่าทุกอย่างมันแย่หมดไง
มีคนคาบ้าเอ้ยมีคนโดเนทมาแป๊บนึงครับน้องบอล
แพ้ยาว แล้วก็แบบบอลไม่มีทรง
คาบ้าน 5-1 คาบ้าน5-1คาบ้าน
อุ๊ย
มีคนเขาบอกคาบ้าน
5-1
5-1 คาบ้าน 5-1 นี่คืออะไรนี่ไม่รู้เลย
ไม่เข้าใจครับต้องลองพิมพ์มาอันนั้นหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยดูบอลเป็นเมื่อวานครับ อีกคนใครครับเนี่ยอ๋อผมบอลบอลเซโลน่าครับช่องยังไม่ดังครับเดี๋ยวค่อยรู้จักผมแล้วกันแต่ว่าที่สนามของบาเยิร์นเขามีปิดหลังคาไหมฮะ
เอ้ยเขาไม่ปิดนะ
อ๋อเหรอครับ
เขาไม่ปิดครับ
คือแบบอ๋อ
ทีมไหนมันจะไปบ้าปิดหลังคาบ้าโบไม่มีหรอกน้องบอลก็พูดไปเรื่อยโอ้
อินเตอร์ก็มีเนาะ โอ้เขาบอกว่า เสียงมันจะ กังวานอ่ะแบบน่ากลัวข่มขวัญน่ะ
อันนี้เขาเรียกพวกขี้กลัวไหมแบบว่าเอาทุกทางอะไรอย่างงี้ไหมถ้าทำอย่างนั้น
เอ้าก็ถ้าจะพูดอย่างนั้นนะครับมันก็พูดได้ครับจริงๆอ่ะไอพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีศัพท์ทางการแพทย์อ่ะที่เรียกได้ว่า มันชื่อโรคว่ากระจอก อะ
แต่ดีนะไม่มีทีมไหนทำดีนะไม่มีทีมไหนทำใช่ใช่
เออไม่มีไม่มีหรอก <chuckles> ไม่มี ครับ
ทีนี้มาคู่ของ โอ้ยเฮียปวดหัวเลยบาร์ซ่ากับดอร์ทมุนด์
เปเชกับแอตตันอ่ะสนุก
ใช่มันอยู่ 3-2 เนาะ
ใช่ครับ
คืออันนี้ความคิดพี่นะพี่คิดว่าโลกีเนี่ย แกไม่น่าใช้แรดฟอร์ดเป็นกองหน้า
อ่า
ถ้าเป็นวัตกินอะ
วัตกินดีกว่า ไออีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ นัดเนี้ยมันพูดได้อย่างหนึ่งนี่คือความเก่าของเอลิเก้ส่วนหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็ต้องชมเขา เพราะเปเชเอาจริงอะเล่นไม่เหมือนกับตอนที่คุณเคยดูกับผมแล้วนะไม่เหมือนเดิมเลยเพราะเล่นกันเป็นระบบมากขึ้นไม่ใช่แบบเตะใครเตะมันแล้วก็นักเตะแต่ละคนอะมันจะมีความดุดัน
อืม
aggressive อะ dirty นิดนึงอะเขาจะมีอย่างนั้นเปเชอะ
ครับ
แต่ก็จะไม่เท่าทีมนึงที่จะ dirty
เอ้ย ทีมอะไรอ่ะ
อืมสุดยอด
เออแล้วคู่อีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายของ
อ่ะ คู่สุดท้ายนะครับเป็น
ปีนี้
ไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอล
อา
ที่ บุก ไปตบ ชุดขาไอ้เรอัลมาดริด
เจ้ายุโรป
เจ้ายุโรปใช่ใช่ใช่ไอ้เจ้ายุโรป
<chuckles>
ไอ้คนเก่งของเราอย่างเรอัลมาดริด 2ประตูต่อเอ้ย1ประตูต่อ2นะครับ
อา ครับ
ก็สกอร์รวมเนี่ย 1-5ก็
1-5
อันนี้ถามก่อนอย่าเพิ่งแบบไปวิเคราะห์กันจริงจังอันนี้ถามเล่นๆนะว่าที่น้องบอลถ่ายรูปลง story อะไรเนี่ย ไอ้ที่เหมือนเอ้ยทำท่าอะไรเงี้ยเออมันหมายความว่าไงฮะ
ครับ <chuckles> อ๋อคือ ตอนนั้นผมอยู่เวียดนามแล้วก็คือแบบว่าเออผมกำลังจะ สั่งเขาเรียกไงสั่งไอติมมันเป็น15,000ดองครับก็แบบเฮ้ย
อ๋อ
ผมสั่งไกลๆไงแบบเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเอาด้วยไหมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาเนี่ย15,000ดองนี่อย่างงี้
อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรอัลมาดริด
ไม่เกี่ยวผมจะไปเออจาบจ้วงอะไรเขาล่ะ เกี่ยวเลยผมไปเชียร์
เออ พวกเราไม่เคยล้อกันอยู่แล้ว
ไม่มีทางผมไม่กล้าทำ
อ่ะ
ผมสาบานได้ผมอาบน้ำว่านมาแล้วเชื่อผมสิ ครับ
ก็นะครับก็คือมันเป็นแมตช์ที่มัน สะใจมากมันแบบ
มัน โอ้สุด
สนุกอะ สนุกเลยทั้งสองนัดต้องพูดอย่างนี้นะครับ
ๆสนุกมาก ใช่
เพราะว่าเอาจริงอ่ะพี่อ่ะเชียร์มาดริดนะเพราะว่าพี่เห็นแฟนมาดริดเขาแบบ comeback อ่ะเขาเห็นเขาพูดอะไรอะไรละอะไรสักอย่างแต่มันคือแปลว่า comeback อ่ะคือจะเอาแบบพลิกอ่ะจะพลิกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่ก็ทำนายไว้ว่าก่อนเกมประมาณ1
อา
ชั่วโมงพี่ก็น่าจะ6-0นะมาดริดอะไรเงี้ย
อืม
เขาน่าจะ
เพราะว่า
ประมาณนั้น
โอ้โฮในบ้านเขาอะใครๆก็กลัว
ใช่มาดริดในบ้านนะ
อืม
เออก็
ต
อ๋อนี่ไงทีมนี้ไงที่ปิดหลังคา
เฮ้ยจริงเปล่าน่ะอันนี้โอ้โฮโทษทีนะพี่ผม <tsk> ผมอยู่เวียดนามเลยไม่ได้ตามข่าวสารเขาปิดหลังสนามเขาปิดหลังคาได้เหรอ
ใช่ปิดหลังคาอ่ะแต่อันนี้อธิบายก่อนบางคนอาจจะไปคิดเห็นว่าแบบอ๋อที่เขาปิดหลังคาเนี่ยเพราะเขาอยากให้แบบเสียงมันดังให้มันกระหึ่มอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
อือ อา อา
คือประเด็นคือมันเรื่องอากาศหนาว
ใช่ อา
เขาก็ควบคุมสภาพอากาศ
อา
อืมก็ปิดอยู่ทีมเดียวนะแต่ทีมอื่นไม่ปิดนี่ก็งง
เป็นอย่างงั้นนี่เอง
แสดงว่าที่มาดริดอากาศมันหนาว
ทีม
แต่ก็ไม่หนาวนะ
ทีมอื่นไม่มีเทคโนโลยีหรือเปล่าพี่คือแบบทีมอื่นมันกระจอกอะแบบหลังคาปิดได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่แต่มันแต่ อ๋อไม่แต่ว่ามาดริดก็ไม่ได้หนาวนะเพราะว่าก็ที่สองนี่
เออ
เขาไม่ได้มีความคิดใดๆทั้งสิ้นแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวที่จะแบบว่าร้องเพลงกระหึ่มไม่ใช่
อืม อืม
เพราะวันนั้นในสนามแฟนบอลเงียบกริบ
ไม่มีๆ ใช่ครับ
ไม่มีเขาเชียร์กันสุภาพไม่มี
<chuckles> ใช่
ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
โอ้โฮ จังหวะ
อ่ะ
ผมว่าสนุกสนานดังสุดน่าจะเป็นเสียงลุกเก้าอี้ตอนพักครึ่งครับ
อ่า เอาง่ายๆคุณไปดูคู่บาร์ซ่ากับดอร์ทมุนด์อ่ะโอ้โหอันนั้นแม่งเสียงแบบไม่ปิดหลังคานะ
อะไรเงี้ยผม เออ โหเรียกได้ว่า
แต่เสียงคือแบบสุดมากอ่ะ
ใช่ดังไป200 เอเคอร์อะ
แฟนบาร์ซ่ายังไม่ดังขนาดนั้นเลยเพราะว่าบาร์ซ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแฟนบอลจากต่างประเทศไปเชียร์ละอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนพวกแบบคนพื้นที่อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่พอเป็น
แน่นอน
เยอรมันอ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้แทบจะทุกทีมเพราะว่าเขาเป็นทีมที่แบบว่าแพ้สงครามแล้วเขาจะมีความแบบว่าเป็นปึกแผ่นกันเยอะแล้วพอเขาเชียร์กันดังกระหึ่มมากแต่พอเป็นมาดริดอ่ะมันนั้นเงียบนะอันนี้พูดตรงๆเงียบนะไม่รู้สึกว่ามันดัง
อา อืม พี่ลืมเปิดเสียงหรือเปล่าพี่
ฮะ
พี่ลืมเปิดเสียงหรือเปล่าตอนฟังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่นะ ไม่แน่เหมือนกัน
มันติดอะพี่ก็อาจจะไม่กล้าเปิดเสียงหรือเปล่าพี่ก็ไปใส่ร้ายใส่ความเขาพี่กิต
แต่วันนั้นพี่เปิด20เลยนะไมค์ไอ้ลำโพงพี่เนี่ยเป็นลำโพงที่ใช้กับทีวีมี
อ๋อ อา
soundbar เป็นเขาเรียก soundbar กับซับวูเฟอร์เนี่ยพี่ใช้2อันเลยนะใช้กับคอมพี่แต่ไม่มีเสียงเงียบเลย
อา อา ลอง donate เปลี่ยนลำโพงให้พี่กิตหน่อยครับ
แต่ว่าก็เป็นการแข่งขันที่มันสำหรับแฟนอาร์เซนอลแหละอันนี้พูดตรงๆแฟนอาร์เซนอลน่าจะยิ้มได้อย่างภาคภูมิใจแต่ที่น้องบอลเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าแบบสถิติเราอย่าไปวัดกับไอ้พวกตอนที่เราเจอกับอินเตอร์อะไรใช่ไหมอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ยังไม่เคยแพ้เรอัลมาดริดใน
อืม ครับ
UCL เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ตั้งแต่ 2006 อ่ะเจอกัน4ครั้งเนี่ยรวม2นัดล่าสุดเนี่ยเจอกัน4ครั้ง
แต่เขาแพ้บาร์ซ่าเรานะ อา
ถ้าจำไม่ผิดอาร์เซนอลเนี่ยเหมือนชนะ 1-0 แล้วก็เสมอ 0-0 ใช่ไหม 1-0 นี่เป็นอองลีเป็นคนยิงซึ่งวันที่
อืม
ใครยิงเนี่ยเราก็ทำท่าเดียวกับอองลีเลยใช่
อา
ท่าเดียวกับอองลีเลย 2006
อา เขาเต้นอันนั้นเปล่า
อ๋อเต้นนะสงกรานต์นะ
อะไรงี้ ใช่ๆ
อินสงกรานต์อยู่ก็
ใช่ รูปเกมเป็นไงครับพี่กิตแบบว่าความสนุกสนานในการได้ดูที่อาร์เซนอลมันเล่นเร้าใจเหลือเกินอะอืม
นะเขาก็สรุปให้ฟังนะว่าสไตล์ที่อาร์เซนอลใช้เนี่ยจะเป็นบล็อกตรงกลางสนามให้แน่นหนานะครับแล้วก็ดึงมิเกลเมริโน่เนี่ยมาเป็น false nine ช่วยบังช่องไม่ให้มาดริดเนี่ยเล่นกันได้ง่ายจ่ายทะลุกลางเนี่ยเพราะมาดริดเนี่ยเขาจะเหมือนจะเจาะตรงกลางซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ปล่อยให้มาดริดเนี่ยขึ้นเกมทางริมเส้นเพราะว่ารู้ว่าจุดอ่อนของมาดริดคือพอเข้าเขตโทษแล้วจะไม่คมก็เลยต้องโยนมั่วๆซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยป้องกันลูกโหม่งได้ดีไอ้ลูกโด่งได้ดีก็จริงเพราะว่ากองหลังอาร์เซนอลแม่งคือแบบแต่ละคนต้องยอม
อืม อืม อืม
แล้วก็ใช้เกมสวนกลับเร็วใช้บอลยาวผ่านช่องโดยเฉพาะซาก้ากับมาร์ติเนลลี่ที่มี speed เร็วแล้วก็จบสกอร์ได้เฉียบนะครับแล้วก็มีเกมรับที่เป็นแบบแผนมีจังหวะสวนแล้วก็ไม่ใช่เกมรับที่เคลียร์ทิ้งอย่างเดียวนะครับที่สำคัญที่สุดคือคุมอารมณ์ได้ทุกจังหวะไม่หลุดฟอร์มไม่รีบแล้วก็ไม่พลาดง่ายๆนี่
แต่ผมก็รู้สึกว่าปีนี้ผมไม่ได้รู้สึกกลัวมาดริดเลยอะปกติจะมีความแบบ อันนั้นบ้างแบบรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
แม่ง มันจะต้องแบบนั้นแบบนี้แน่เลยอะไรเงี้ยจะมีความอย่างนั้นบ้างอะทั้งที่แบบตัวมันดีตัวมันอะไรขนาดเนี้ยแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกหนาวอะอย่างเลกแรกที่เจอในลีกผมยังรู้สึกกลัวประธานเป้นะเพราะตอนนั้นมันยิงไม่ออกใช่ไหมผมกลัวมันจะมันยิงนัดนี้อะไรเงี้ยแต่พอผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้า เราไม่กรอบกันเองอ่ะผม ไม่กลัวเรอัลมาดริดเลย
ถามคนดูดีกว่าเนี่ยตอนเนี้ย190กว่าคนนะกลัวมาดริดไหมฤดูกาลนี้กลัวมาดริดหรือเปล่าลองพิมพ์มาแล้วกันครับถ้าคิดว่ากลัวพิมพ์คำว่าซิกดุยนะครับส่วนใครที่คิดว่าไม่กลัวพิมพ์เลข10นะฮะ
คนพิมพ์เลข10ดีกว่า
อันนี้คุณยศธรบอกว่าบางคนยังเอาเรื่อง 11-1 มาขิงเลยก็ไปฟังช่องน้องบอลนะครับสรุปมาแล้ว ลงคลิปไปแล้วแต่ผมไม่เชื่อนะ
ใช่
เพราะไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานคุณต้องถ่ายวิดีโอในวันนั้นไหมผมเห็นผมถึงจะเชื่อ
<laughs>
นะครับ
โอเค <chuckles> โอ้โหผมได้นั่งค้นตาแตกเลยอะ
อืม
เออ 11-1 11 11-1มีคนล้อด้วยเหรอตอนนี้ผมไม่ค่อยเห็น
ก็ มี คนมาล้ออยู่
ผู้รักษาประตูไม่สามารถเข้าใกล้ประตูตัวเองได้เลยเพราะจะถูกทำร้ายจากแฟนบอลข้างหลัง
เฮ้ย
ไม่ว่าจะเป็นเขวี้ยงของหรืออะไรต่างๆนานาอย่างนี้เกิดขึ้นได้เหรอผมว่ามองว่ายากนะแบบเออเขวี้ยงของไปในสนามมันไม่รก
ไม่จริงพี่เชื่อไม่เชื่อมาดริดไม่เคยทำไม่เคยทำครับ
ไม่ โอ้โห
ไม่เชื่อ
แล้วก็มีที่นักเตะเขาพูดว่าแบบว่าเขารู้สึกว่าครอบครัวเขาอ่ะไม่ปลอดภัย ที่ครึ่งแรกเนี่ยโดนไปเท่าไหร่อ่ะ5 หรือ 8 ลูกนี่แหละเพราะว่าเขารู้สึกแบบ หวาดกลัวนิดนึงเพราะว่าในยุคนั้นอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มีคนอุ้มหาย
ไม่จริงไม่จริง ไม่เชื่อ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 
มีคนอะไร เออมันแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากเอางี้ดีกว่าเนาะมันแบบคนอะไรมันจะอยากได้แชมป์ขนาดนั้นนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงละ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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริงละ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 15สมัย15สมัย15สมัยไม่จริงไม่จริงไม่จริงละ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 
ราชาเอา
อยากให้กำลังใจอะไรกับแฟนๆมาดริดที่ตกรอบแล้วก็คาบ้าน2นัดติดนะครับแล้วก็เล่นกันแบบ ห่วยแตกนะแล้วก็
ลำบาก
พลาดที่จะไปคว้าแชมป์ UCL ซึ่งเป็นถ้วยที่เขาบอกว่าเป็นถ้วยที่เขาอยากได้ไม่อยากได้ถ้วยเล็กเขาอยากได้ถ้วยใหญ่ซึ่งเขาก็พลาดไปแล้วเรามีกำลังใจอะไรที่จะมอบให้กับแฟนๆมาดริดไหมครับ
อืม อืม ผมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าพี่กิตอ่ะอยากได้ความจริงใจจากผม ให้สู่แฟนมาดริดเนี่ยจริงๆผมอยากกลั่นกรองมาก่อนสักเล็กน้อยแต่ว่าวันเนี้ยผมก็คิดออกอยู่ประมาณคำสองคำนั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากพูดกับแฟนบอลมาดริดเลยนะปีเฉพาะปีนี้เท่านั้นนะคุณอย่ามองว่าเออผมแบบเหมารวมอะไร ทั้งหลายแหล่ ผมขอพูดกับแฟนบอลมาดริด ทุกคนฟังคำพูดผมไว้นะ สมน้ำหน้าอีก
ในมุมของพี่บ้างนะอันนี้พูดแบบจากใจคือการที่แพ้คาบ้านอ่ะผมคิดว่ามาดริดน่าจะไม่ได้เจ็บใจอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็โดนมาเยอะละโดยเฉพาะจากบาร์ซ่าเนาะก็เป็นกำลังใจให้แหละว่าปีนี้อาจจะยังไม่ถึงวันที่คุณจะเป็นเจ้ายุโรปอีกครั้งแต่อย่างน้อยคุณก็เคยเป็นอดีตเจ้ายุโรปคือบางทีอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับอดีตอะไรมากก็ได้ครับสำหรับแฟนเรอัลมาดริดเนาะก็แค่แบบยอมรับแล้วก็อยู่ในปัจจุบันแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่กันไม่ได้เพราะว่าเขาก็
อืม อืม
มักจะพูดเสมอว่ามีหรือยัง15สมัยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบไม่รู้จะให้กำลังใจอะไรเขาดีแต่ไอการที่คุณแพ้คาบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติทีมไหนเขาก็แพ้แมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีบาร์ซ่าบาเยิร์นเขาก็เคยแพ้คาบ้านกันมาทั้งนั้นแต่เพียงแค่ว่าทีมคุณแพ้บ่อยฤดูกาลนี้มันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในฟุตบอลเท่านั้นเองครับอย่าไปซีเรียสก็แค่ไม่ได้แชมป์ก็แค่แบบหายไปเลยจากหน้าเพจหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมาปากดีไม่อะไรก็เป็นเรื่องปกตินะมันเป็นวงจรของฟุตบอลเนาะก็อย่าไปซีเรียสกลับมาปากดีไวๆนะครับคิดถึงคือเราเคยอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งคุณแพ้คุณเงียบไปเลยคุณหายไปเลยอ่ะบางทีผมก็เป็นห่วง
อืม อืม ใช่
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็สู้ๆ ปีหน้าว่าวใหม่
เฮ้ยว่ากันใหม่
ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่
เออ
เป็นคนอีสานเนาะ เฮ้ยลูดิเกอร์ไม่ได้น่าเกลียดนะคุณไปเกลียดเขาทำไม
อ่า ทำไมอ่ะ
เกลียดทำไมอ่ะมันก็แค่เรื่องเล็กๆ
ซ้ายปาดขวา
เขาไม่ได้ตั้งใจ
อ่าถ้าทำท่าเนี้ยน่าโกรธกว่าอีกนะ
ใช่ใช่แต่ผมเถียงนะคนที่บอกว่าแบบพวกมาดริดเล่นแรงเล่นโกงไม่จริงนะฮะไม่จริงไม่จริง
นะ ยอมไม่ได้ โอ้
ไม่จริงอยู่ละ
อันนี้ถือว่าลูดิโก้ลูดิเกอร์ลูดิเก้ ลูดิเกอร์เนี่ยโดนกระทำภาพเนี้ยผมเห็น
ใช่
อันเนี้ยชัดเจนเนี่ยข้อเท้าอยู่ตรงนี้เลยแขนนี่เป็นภาพที่หลังจากนั้นแล้วนะตอนแรกอ่ะมีเฉาะนะเฉาะข้อเท้าก่อนโบ๊ะแล้วก็อยู่ท่านี้จริงๆลูดิเกอร์เจ็บเนี่ยล้มไปแล้วก็เฉาะบ้าบเข้าให้อย่างเงี้ย ทำไมไม่โดนแดงวะ
ไม่ใช่หรอกมันไม่ควรโดนเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะทุกคนย้อนกลับไปเป็นเด็กคุณพ่อคุณแม่เคยให้เหยียบหลังไหม
อ่า
อันนี้คือการนวด
กตัญญูซะด้วย
นี่คือการนวดฮะมันไม่ใช่การเหยียบมันไม่ใช่การทำร้ายมันเป็นจังหวะไหลแล้วก็แบบไอ้ น้องมันนอนนวดให้ซะหน่อยนี่
อืม มาบเขาให้
มาบเข้าให้เข้าไปที่ท้องอีกนิดนึงทะลุแล้วนั่นน่ะ
โอ้ถึงว่ามัน
คือเขา คือมาดริดอันนี้พูดตรงๆที่อาร์เซนอลเขาบอกว่าเขาเล่นกันแบบเป็นผู้ใหญ่เล่นกันแบบเป็นทีมใหญ่ควบคุมอารมณ์กันได้ดีอ่ะ
เฉาะเลย
ก็ยอมรับนะที่อาร์เซนอลทำกันได้มาดริดเขาก็ทำได้
นี่ไง
เขารักน้อง น้องเป็นเด็กเป็นเล็กอาจจะปวดหลังหรือเปล่านวดซะเลย
อา ใช่ อา
นี่เหยียบเข้าไปที่ท้อง
ใช่แต่จริงๆ เออมัน อาจจะแบบเปิดกระบังลมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ทำให้เลือดลมไหลเวียนคือคุณก็ต้องเข้าใจจุดประสงค์นักเตะไม่ใช่แบบสักแต่ว่าไปบอกนักเตะมาดริดเล่นแรงเล่นแรงเล่นแรงคุณไม่มีหลักฐานอะไรคุณจะไปพูดมั่วๆอย่างนั้นไม่ได้มันไม่ได้ใช่ถูกต้องมันไม่ได้ฟาวตรงไหนเลยกับไอ้แค่การนวดให้กันน่ะ
นี่ไง ใช่ อย่าให้ผมเห็นนะ เออ
คุณจะไปเดือดร้อนอะไรอ่ะใช่ปะล่ะ
เหมือนตอนวินิซิอุสที่เขาแบบ อย่างเงี้ย
เออ
ตอนต้นฤดูกาลอ่ะผมก็แบบอะไรอ่ะทำไมต้องไปว่าน้องอ่ะทำไมต้องไปว่าวินิซิอุสผมไม่เข้าใจเลยแฟนบอลแม่งคือแบบทีมอื่นหรือทีมเราเองอ่ะก็แบบไปว่าเขาเล่นลงเล่นแรงนั่นบีบเลยนะ บีบอย่างนี้เลยนี่
อืมนวดนวดซะเลยนี่
อันเนี้ยเหมือนกัน ใช่เอออย่างเงี้ยแบบ หน้าเขายังดูแบบว่าอิ่มเอิบอยู่เลยมันเป็นไปได้ที่ในสนามเขาอาจจะแบบเอ้ย
ตึงว่ะ
พูดพูดกัน
อืม
มันแบบเอ้ยกูปวดหลังเว้ยอย่างเงี้ยเออหน้าตามันอาจจะดูจริงจังนิดนึงแต่เสียงในสนามอะเนาะมันค่อนข้างที่จะดังอะเพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันดังๆมันอาจจะดูแบบอะไรอย่างงี้นิดนึง
ไม่จริงๆแล้ว
วินนี่ก็ล่อให้
จริงๆแล้ววินิซิอุสอะพูดประโยคนี้พี่ไปแปลมาละบอกว่า ตึงเหรอมึงตึงเหรอนี่แล้วก็นวดอ่าใช่มึงตึงเหรอใช่ใช่คืออย่างนั้น
อา อา
สู้ไม่ได้มึงก็พร้อมดิโดนขับบ้านมึงก็ร้องดิโดนกระโดดมึงก็พร้อมดิอยู่ที่สองมึงก็พร้อมดิร้องมันออกมาร้องมันไม่ดีร้อง